เออฉันไม่มีตังค์เลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูนกเล็กค่ะ
ฮัลโหล เบสตี้สวัสดีค่ะใจค่ะ
ค่ะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะมีของเล่นใหม่ค่ะ
ก็คืออันนี้
อ่าเป็นร้านขนมหวานนะคะแสนอร่อยค่ะแต่ก่อนอื่นเราเรามาแกะดูกันก่อนดีกว่านะคะว่าร้านขนมหวานเนี่ยมีขนมหวาน
หนึ่งสอง
อะไรบ้างเอ่ยอ่าแกะกันเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวหนูแกะเองเดี๋ยวหนูแกะเอง
อ่าอ่า
ว้าว
ว้า
แม่เป็นคนโชว์
ว เอาจ้าจ้าแม่โชว์อันนี้เป็นหลังคา
เดี๋ยวหนูเป็นคนให้เดี๋ยวหนูเป็นเดี๋ยวแม่
หลังคาร้านนะคะ ว้าว ส่วนนี้ก็เป็นไอศครีมขนมหวาน รสต่างๆนะคะ เป็นแบบแท่งก็มีแบบไอศครีมโคนก็มีนะคะ อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นรสอ่ามีที่ต้องใส่ถ่านด้วยนะคะอันนี้ มา
สนิกเกอร์สองอัน
อ่าสติกเกอร์แสนสวยหวานแหววเชียว มีสองแผ่นค่ะ นะคะ อ๋อมีสตางค์ด้วยนะคะสตางค์ แล้วก็มีถ้วยใส่ขนมหวานค่ะ แหมล้อล้อเอาไว้สำหรับประกอบรถ ขายขนมหวานนะคะเป็นร้านขนมหวาน ว้าวอันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้เป็นตัว ถังรถนะคะมาเดี๋ยวเราประกอบกันอ้าวกลายเป็นมนุษย์กล่องแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่าถูก ตอนนี้ครูนกเล็กก็แปะสติกเกอร์เสร็จแล้วนะคะก็จะมีนี่ค่ะ อมยิ้มนี่อมยิ้มนะคะ
อ่ะ
นี่ ค่ะ แล้วก็มีไอศครีมนะแท่งไอศครีมแท่งแบบนี้ นะคะ ป๊อปคอร์น ราเมงค่ะ นี่เป็น แซนด์วิช นะคะ ลูกอม candy อะไรพวกนี้ค่ะ sweet ครีมนะคะ มีช้อนด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็น ถ้วยใส่ไอศครีมเช่นกันนะคะ มีน้ำส้มด้วย orange juice อย่างนี้อันนี้วานิลานะจ๊ะ จุ๊บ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 
อันเดียว
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่กับ ช็อกโกแลตนะคะ
อันอันนี้
นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็วางตรงนี้ลูก
ไม่ได้เป็นโต๊ะนะ
ร้านไอศครีมขนมหวานมาแล้วค่ะ
ฉันมาซื้อไอศครีมค่ะ
อุ้ยมาซื้อไอศครีมเหรอคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ วันนี้มีไอศครีมนะคะรสวานิลาสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตนะคะ แล้วเราก็มีอมยิ้มแสนหวานอร่อยอร่อยนะคะ มีไอศครีมแบบเป็นแท่งด้วยนะคะรสน่าจะเป็นรสถั่วดำถั่วแดง อันนี้รสช่องนะคะ รับอะไรดีคะ แซนด์วิชเราก็มีนะคะเนี่ย เอาอะไรดีคะ
เออ ฉันเออ ฉันขอกินไอติมช็อกโกแลต
โอเคได้ค่ะอันละสิบบาทค่ะ
อร่อยจังเลยค่ะหมดแล้วค่ะ
ค่ะ รับอะไรอีกดีไหมคะ
เออ ฉันอยากกินอมยิ้มอันนี้จังเลยค่ะ
ได้สิคะอ่ะ
ฉันไม่กินอันนี้แล้วค่ะ
อ้าว
เอาอันนี้ดีกว่า
ได้ค่ะ
อร่อยจังเลยค่ะ
ค่ะ
เออฉันอิ่มแล้วละค่ะ
อิ่มแล้วนะคะ ทั้งหมดก็สิบห้าบาทค่ะ
แต่ฉันไม่มีตังค์เลยค่ะ
ทำไมอะคะ
ไม่รู้ค่ะตังตังฉันลืมเอามาจากบ้านฉันค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวรอค่ะ คุณแบลตังมานะคะ แล้วก็มาจ่ายตังนะคะ มาจ่ายตังด้วยสิคะ จ่ายตังค่ะ ตังไหมคะ ทั้งหมดสิบห้าบาทค่ะ
ตีตี ตีตีตี
ไอศครีม
ค่ะ
ไอศครีม
ไอศครีมไอศครีม
ไอศครีมมาแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยวันนี้รู้สึกร้อนจังเลยค่ะ รู้สึกอยากทานไอศครีมมากเลยค่ะ ขอเป็นไอศครีมแท่งอย่างนี้เลยได้ไหมคะ
นะคะ
เนี่ยค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ไอศครีมแท่งอันนี้ค่ะ หยิบให้ลูกค้าสิคะ
ค่ะ
โอ๊ย นี่มันรสอะไรอะคะ รสช่องเหรอคะ เขียวๆ อืม ก็อร่อยดีนะคะเนี่ย เย็นชื่นใจค่ะ มีอะไรขายอีกมั้งคะ มีป๊อปคอร์นด้วย งั้นขอป๊อปคอร์นค่ะ
ได้เลยค่ะแบบ
หยิบให้หน่อยสิคะป๊อปคอร์น
แบบ นี้ค่ะ
อันนี้ค่ะเขาเรียกป๊อปคอร์นเนี่ยค่ะข้าวโพดคั่วเนี่ยค่ะนี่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 
อือ ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะต้องหยิบตามลูกค้าบอกนะคะ หยิบป๊อปคอร์นค่ะ ป๊อปคอร์นค่ะป๊อปคอร์น
ไอไอติม
ไม่ค่ะไอศครีมลูกค้ากินแล้วค่ะ
อร่อยอร่อยค่ะ
ไม่ได้นะคะเป็นแม่ค้าที่ดีต้อง ทำตามที่ลูกค้าบอกนะคะลูกค้าต้องการอะไร นี่นั่นแหละค่ะป๊อปคอร์นค่ะ อ๋อดีมากค่ะ
ค่ะ
อืม ขอทานป๊อปคอร์นก่อนนะคะ โอ้ ร่วงหมดร่วงหมด
ร้านขายไอติมแสนสวยค่ะ
ไอศครีมแสนสวยนะคะ
ค่ะ
โอ้ อ่าอยากได้ อืมอันไหนอร่อยอะคะแม่ค้าหยิบให้อีกสักชิ้นหนึ่งสิคะ
เยยเอาหมดเลยค่ะอร่อยหมดเลยค่ะ
อ๋อป๊อปคอร์นเมื่อสักครู่นะคะขอกินเนี่ย อืมอร่อยจังเลยค่ะ เออขอไอศครีมวานิลานี่สักอันหนึ่งนะคะ
มีมีมีข้าวโพดมีข้าวโพดนี้ด้วยนะคะ
ค่ะป๊อปคอร์นใช่ไหมคะ ขอไอศครีมนี่แล้วกันนะคะ
อ้าไอศไอศไอศครีมอันนี้อร่อยมากค่ะ
อันไหนคะรสชาติไหนอร่อยคะอ๋อสตรอเบอรี่เหรอคะ นะคะ ว้าวอร่อยจริงๆเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยจริงๆเลยค่ะ คิดตังเลยค่ะเท่าไหร่คะอิ่มแล้วค่ะ โอ้ยลูกอมคงไม่ทานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะฟันจะผุนะคะ
ค่ะกินข้าวค่ะ
กินข้าวเหรอคะอันนี้เป็นราเมงนะคะ
กินได้
คิดว่าคงอิ่มแล้วอะค่ะ
โหไม่อิ่มโห
กินไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้างั้นก็กิน
พอแล้วค่ะ ลูกค้าเออแม่ค้าคะ
อันนี้อร่อยมาก
คิดตังเลยค่ะ
อันนี้อร่อยอันอันนี้อร่อยอร่อยค่ะ
อันนี้เหรอคะ พอแล้วค่ะอิ่มมากเลยค่ะ
อ๋อ
คิดตังค่ะเท่าไหร่คะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกบาทมีอยู่สิบห้าบาทจ่ายได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคไหมคะใจดีมากเลยค่ะนี่นะคะ
ค่ะดีค่ะแล้วก็ นี่เลยค่ะ
ทอนให้ด้วยเหรอคะ อุ๊ยแม่ค้าใจดีอ่ะจ่ายตังค์แล้วยังทอนให้อีก เดี๋ยววันหลังจะมาอุดหนุนใหม่นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ
ถ้าถ้างั้นแม่คะขอฝากอันนี้ให้เลยค่ะแม่คะใจดี
โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะแม่ค้านะคะวันหลังจะมาอุดหนุนใหม่นะคะ
ได้เลยค่ะแม่คะ แดดร้อนมากแม่คะมีร่มพี่ปิดหน้าเลย
<laughs> โอเค แม่ค้าแดดร้อนแล้ว งั้นวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะ ก็ต้อง
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขามาใหม่นะคะแม่ขากลับบ้านก่อนโอ้แม่ขาร้อนจังเลย
<laughs>
แม่ขาร้อนแม่ขาร้อนจังเออไปค่ะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ อย่าลืม มานี่เร็ว
อุ้ยแม่ขาร้อนแม่ขากลับแล้วแม่ขากลับแล้วค่ะ
มาทางนี้สิลูก กลับแล้วอย่าลืมอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามดูจินกะกดไลค์กดอย่าลืมกดลิงนะคะบ๊ายบายแม่ลิงไปเร็ว